ญาตอัดพลังหน่อยนะป่ะนะ หัวใจกระตับไม่ดีนะเดี๋ยวผมอัดพลังให้นะ ปล่อยปลาอย่างเดียว600ป๋า เนาะ อุทิศงูพญานาค สิงโตเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดพูดแค่นี้พอ เอวังราชสีโหมหานาทังเสนาทกังเสนาเมสิรเตเจนะนามราชสีโหอิทธิฤทธิพระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอัปปราชยังอิทธิฤทธิพระธรรมังรักษาสารพัดศัตรูอัปปราชยังอิทธิฤทธิพระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอัปปราชยัง เอ้า รวยรวยรวยเยอะๆ รวยเยอะๆนะป่านะ ดีแล้ว จะได้รวย ทำแล้วก็ดีนะเดินดูสิลง ไง ไม่เป็นไร ทำบุญอีกหน่อยนะไม่มีอะไรหรอก อ่ะเดี๋ยวผมทำบุญให้ป๋าทำให้ดีแล้ว ป๋าเก่งนะ ป๋าเขา
ที่อธิษฐาน
เออ ขอเงินขอทองไว้ด้วยดิ อย่าเอาทองมาเยอะนะ ทองอย่าไปเกิน ไหล ล้านเกินไม่ได้นะ เอ้าขออนุญาตลงไปเวียทานา ปล่อยปลาสัก500แล้วพี่นะ อ้าวเปิดให้พี่เขา เป็นตรงไหนมั่ง
มันหลังเลยครับทุกวันนี้เป็นตรงเอวเลยครับ
เอานั่นแหละไม่มีอะไรแล้ว
แล้วก็ตามันผ่าแล้วมองไม่ค่อยข้างซ้ายมองไม่เห็นเลย
ล้างให้นะ เรียบร้อยแล้ว อ๋อเรียบร้อยแล้ว มันโดนคุณใส่ไม่เป็นไรหรอกโดนน้ำมันพราย ทำบุญสัก500นะชำระหนี้ส่งนะอุทิศผีไตโหง พญานาค พ่อแก่ด้วยนะ พ่อแก่เรานับถือพ่อแก่เหรอ เห็นไหมท่านบอก พ่อแก่ทำให้ท่านด้วยนะ แล้วเด็กที่ตาม2 คนนะ ทำแค่นี้แหละโชคดีนะ ก็รวยแล้ว รวยกันล้นเลยเนี่ยพวกเนี้ย โชคดีนะ กระดูกเคลื่อนข้อหนึ่งที่หลังนะเนี่ยแล้วมันก็ลงเข่าใช่ไหม เอาหายแล้วนะเดินดูลงไหม ลงนะโอเคไปเป็นมากี่ปีแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันนานแล้วค่ะ
นานแล้วนะเป็นปีไหม มาไปให้ป๋าหมุดเขาของคอ เพิ่มพลังไปเนาะ อ้าวมาผมต่อมา
มาด้วยกันใช่ไหมคะ เข้ามา
สองเนี่ยพวกมันสาบเนี่ย
ไม่เคยทำอะไรเลย
ฮะ ที่บ้านมีทำไหม ครอบครัวเราอ่ะ
ไม่มีใครทำอะไร
ไม่มีใครทำเลย มันมีปลวกมันสาบเต็มเลย ทำบุญให้ปลวกมันสาบพญานาค เจ้ากรรมทั้งหมด ไม่ได้โดนของด้วยนะ เนี่ยทำแค่นั้นแหละ1,200เลย ทำทีละ100 200ก็ได้เดี๋ยวก็ครบแล้วเนาะ ชำระหนี้สงฆ์นะป้านะ ดีแล้ว อ้าวไปพรมน้ำมนต์ไป
มันเป็นอะไร
นั่นแหละมันเกาะไงปลวกแมงสาบนั่นแหละที่ผมดูอ่ะ รีบไปทำมันจะได้โล่งๆนะ โชคดีนะป้า ให้ป่าก็ทำ
แขวนคอเลยค่ะแล้วก็อธิษฐาน
ใส่คอ
มันไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเอาเข้า แล้วพี่สองคนสัก พี่สองคนที่
โอ้ยมา ขออนุญาตนะขออนุญาตเป็นประธานนะ
ขอใบเดิมเท่ากันใช่ไหม แสดงว่าอันเดิม ตามเราเลย ไม่ต้องละ
ครับไม่มี
มีอะไรที่ขาดพลังช่วยแม่ลูกได้ไหมคะจะได้แข็งแรงค่ะ
ตรงแล้วนี่นะเป่าให้หมดแล้วป๋าลองเดินดูที่โล่งไหม มีทำแค่นะ โอเค วัดไหนก็ได้นะป๋า นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้วแต่ไปทำบุญเดี๋ยวเราจะสื่อให้เนาะ ลงไหมป๋า ตอนนี้ลงยัง ลงขึ้นแล้วนะป๋าที่ไปทำบุญนะมันจะได้โล่ง นู่นที่ให้กับ งูพญานาคแมว แล้วก็หมา ไปเตะหมาไหมเนี่ย
ตอนเด็กมี นานมาก
ไม่เป็นไรทำบุญให้เขา